นอกจากการกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว เราก็ยังต้องมีกิจกรรมทางกายและออกกำลังกายอย่างเพียงพอด้วย โดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานในออฟฟิศที่นั่งทั้งวัน 8 ชั่วโมง ก็แนะนำว่าต้องมีการปรับพฤติกรรม เช่น ให้ขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ ลดการใช้รถส่วนตัว ส่งเสริมให้มีการเดินและขี่จักรยานมากขึ้น โดยให้ในแต่ละวันมีการออกแรงที่เหมาะสม โดยควรส่งเสริมให้ออกกำลังกายให้ร่างกายฟิตตลอดเวลาค่ะ WHO มีการแนะนำให้มีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ หรือ 30 นาทีต่อวัน นั่นแปลว่าการเคลื่อนไหวร่างกายให้มีการเหนื่อย หัวใจเต้นเร็วขึ้น หายใจเพิ่มขึ้น แต่ยังพูดเป็นประโยคได้ ทั้งการเดินการวิ่ง รวมถึงการสร้างกล้ามเนื้อควรต้องทำสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ส่วนผู้สูงอายุก็ควรต้องฝึกการทรงตัว เช่นเต้นแอโรบิก รำไทชิก และลดพฤติกรรมเหนื่อยลงสำหรับสุขอนามัยที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งในวิถีชีวิต 8 ชั่วโมงต่อวัน นั่นคือการนอนค่ะ เพราะเป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนจะหลั่งได้อย่างเต็มที่ ถ้าเกิดเป็นในเด็กเนี่ยจะทำให้เกิดการสูงดี สมส่วน ส่วนในวัยผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ โกรทฮอร์โมนนี้จะสั่งมาเพื่อซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย เซลล์ต่างๆ ทำให้อ่อนวัยและลดการเกิดโรคต่างๆได้ค่ะสำหรับหลัก 10 ประการเพื่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี นั่นคือเริ่มต้นเลยต้องเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาเป็นประจำ 2. ควรต้องรับแสงแดดตอนเช้าอย่างน้อย 30 นาที 3. ไม่ควรนอนในเวลากลางวันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะงีบหลับก็ไม่ควรจะเกิน 30 นาทีค่ะ 4. ต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 5. ควรหลีกเลี่ยงคาเฟอีนและอาหารมื้อดึก 4 ชั่วโมงก่อนนอน 6. งดดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ 4 ชั่วโมงก่อนนอน 7. นอนเตียงนอนที่สบาย 8. ผ่อนคลายลดความวิตกกังวล 9. ควรใช้ห้องนอนเพื่อการนอนเท่านั้น ไม่ควรจะเล่นโทรศัพท์มือถือ และ 10. ถ้าหากไม่หลับใน 30 นาที ควรต้องลุกไปทำกิจกรรมอื่น แล้วค่อยกลับมานอนใหม่ค่ะ ส่วนคนขี้แพ้ อันนี้หมายถึงอาหารนะคะ แพ้อาหาร แต่ก็อยากจะกินอาหารที่ตนเองแพ้ ก็เพียงแค่กินยาแก้แพ้ล่วงหน้า จากนั้นก็กินอาหารที่อยากจะกินได้ตามปกติเป็นจริงหรือไม่ วันนี้คนหลังข่าวก็มีคำตอบค่ะ อาการแพ้อาหารคืออาการไม่พึงประสงค์ที่แสดงออกมาทางร่างกาย ที่จะเกิดจากภูมิคุ้มกันที่จำเพาะต่ออาหารชนิดนั้นๆ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดอาการซ้ำๆได้ ถ้าเกิดได้รับอาหารที่แพ้ชนิดเดิมค่ะแล้วเราจะรู้ว่าเราแพ้อาหารชนิดนั้นๆก็ต่อเมื่อเราเริ่มจะมีอาการผิดปกติหลังจากที่รับประทานอาหารดังกล่าวในระยะเวลาประมาณไม่เกิน 24 ชั่วโมง เช่น จะเป็นลักษณะของลมพิษฉับพลัน ตาบวม ปากบวม ผื่นแพ้ผิวหนังอักเสบ ผื่นแพ้จากการสัมผัส อาเจียน ท้องเสียเรื้อรัง อุจจาระมีเลือด เลือดออกในทางเดินอาหาร คัดจมูก น้ำมูกเรื้อรัง ไอ หายใจไม่สะดวก หอบ หน้ามืด เป็นลม หมดสติ เป็นต้น ส่วนใหญ่แล้วอาการแพ้อาหารมักจะเป็นกันตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่จู่ๆก็มีอาการผิดปกติกับอาหารที่เคยกินได้สบายๆ โดยอาจจะเกิดจากความเปลี่ยนแปลงของไมโครไบโอม ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายของเรา หรือการกินยาปฏิชีวนะ และการกินอาหารที่มีกากใยไม่เพียงพอ เลยส่งผลให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ จนส่งผลทำให้แพ้อาหารในตอนโตได้นั่นเองค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ